สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Review Hub ช่องที่รวบรวมรีวิวรถรุ่นใหม่ รถฮารูรถกระบะ และรถสปอร์ตจากทั่วโลกก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดรีวิวของวันนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกระบะคลาสสิกที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ ที่ล้ำสมัยแต่ยังคงความดั้งเดิม ในเส้นสายการออกแบบนั่นก็คือ Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pickup Truck สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานกระบะคลาสสิกที่เคยครองใจคนรักรถทั่วโลก แต่ได้ถูกปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยแข็งแกร่ง และตอบโจทย์การใช้งานในยุคปัจจุบัน Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานความย้อนยุคเข้ากับความโมเดิร์นได้อย่างลงตัวเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความโค้งมนแบบคลาสสิกแต่แฝงด้วยกล้ามเนื้อที่บ่งบอกถึงพลัง และสมรรถนะกระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ ให้มีความดุดันแต่ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่น สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ดั้งเดิม พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ส่องสว่างคมชัด และเพิ่มความทันสมัยให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ในด้านเครื่องยนต์ Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งขุมพลังรุ่นใหม่ ที่เน้นทั้งแรงบิด และความประหยัดน้ำมันมีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน และไฮบริด โดยมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุด ที่ช่วยให้การขับขี่มีความราบรื่น และทรงพลังระบบเกียร์ถูกออกแบบมาเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วในทุกสภาพถนน และระบบขับเคลื่อนยังรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสาร Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบ ให้คงความคลาสสิก ด้วยเส้นสายที่ย้อนยุคแต่เพิ่มเติมความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงระบบอินโฟเทนหน้าจอสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ รวมถึงระบบเครื่องเสียงที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเพิ่มความเพลิดเพลินในการขับขี่ทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pickup Truck สองพันยี่สิบหก โดยมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าจะในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกล สำหรับด้านการใช้งาน Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ ยังคงเอกลักษณ์ของการเป็นกระบะที่ใช้งานได้จริง ด้วยกระบะท้ายที่แข็งแรงบรรทุกของได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ และการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความสวยงามความคลาสสิก และความล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือการรีวิว Chevrolet สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในไอคอนแห่งวงการกระบะยุคใหม่ ถ้าคุณชื่นชอบรถกระบะที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ นี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ Auto Review Hub และเพื่อที่คุณจะไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไปจากพวกเรา